มามามาเอ้ยน้ำท่วมยึหลวงน้ำท่าปีนี้นักนวงบัเต้นกดท่วมนัเตยกดท่วมรวงน้ำท่าตัวนี้มันบานพ้นใจใจกลางเทศบาลแขวนเลยใจกลางเทศบาลแขวงลงไปทังบานโดนบานท้องใจเตย้าลุคนกระทบนักก็ทางบานลวงเนาะไปหมดแหละเมืออหลวงท่านี่นะ หัวคว้าเตรียมมาได้นะบาดหัวควาเพราะว่าสาเหตุมันย้อนฝนตกทิ่ตอกันหลายซม่งแล้วก็เฮทไถ่เคลื่อนลุ่นพระเจ้าละปล่อยเคลื่อนวิ่งเคลื่อนแล้วเฮทไถ่นำทั่วบ้านเงินพระเจ้าซนอยู่ไว้ในแขวงนี้เป็นจำนวนหลวงลายเจอผลเสียหายเทศบาลเป็นทั่วบ้านพ่นใส บันดวงลำท่าน่ะบันพ้นไสแล้วก็ลุกไปบันทุกใจเตอบันโดนสัมพันธ์บันโฮควายุแถวบันเวียงเนื้อบันหลวงบันคนทั่วมดโดนคุ่นตาเขาอีกไปแล้วไปกูไหมนี่พัองเนิ่งธนาทางบ้านนี่ของพิ่โนกันกำลังไรมาก ไม่ได้นั่งเลยตอนนี้ขนั่งปลาไหลลากนะนี่คื่อนที่เดือดเดือดจริงๆหยุดให้เธอเดือด con đây nó còn đông lắm quá nha, nó bận, lại bận nó น้ำท่วบบาทน้ำ่วบบาทแล้วพี่น้อยขอโทษทุกทานอันนี้มันงัดนะประตูล้วก็ยู่โลึ้นมาให้ นาำบักแห้งมาบักแห้งเด้อด้ยินเป็นี่หคุณไส่เด้อทางลงอันแช่นไหมอันไปทางขวาน้ำค่ายี่ห้ดทอมใจน้ำพวงแห้งนักเหนองว่ามาไว้เลยสามสิบนาทีคือมุ้งหนึ่ง นี่พี่น้องกอนน้องรถกำลังม่วยีมีคนเขะซอนจานวนนึ่งติดอยู่อพูดเอาพูดพูดสองก็ได้แ้วอันนักาพู้อู่พูดเอาสกแสพูดเลนประตูหัวน้าน้องถืออัดมานี่ยเออประตูหัวละอัดยับเขาเองอะนมันเคยมีในประวัติศาสตร์เลยนำถวมพิลึกหอบสิบปลายปี่มีสองก็จดเรื่องเก่าๆด้ตอนนั้นกบพรปานี่แห้งปานี อันนั้นอันนี้มันนันบ่อนั้นัวกกบแฟนั้นอนหัสในสนรจหั่นกงปลาหั่นถ่วหมดเลยเอือนเ่รามันถ่วได้นีหนีหนีนี่นมันมันเออนเลยเสียหายนักหน่วงเลยโอ้ย้าวึงจัดไปเม็ดเครื่องกินได้น ข้าผูกขอใหยแหงลกมไปไปเยอะเฮือนพี่นองกวามมดแล้วคนรุม่งก็สิปลายคนขนาดไมเอามาไหนนะพี่น้องนธุโซนยังมีจำนวนหนึ่งติดอยู่แค่มีน้ำท่าฮันเดอร์เดี๋ยวนี้น่ะอุตส่าจะเปชวยนสอวบอกคนมาเฮาอัดกองเยี่ยมนี่ค่ะว่ามนนั่นไไในั่นนั้นนเข้าก็อาไปนี่เนาะที่นี่มันยุสาโคงอันสาวนุเชิงหันเป็น รถลดสองขั้นกำลังจะไหลแล้วรถทอนใดขั้นหนึ่งรถบิโก้ขั้นหนึ่งกำแพง,นนงทะลุมดแน่นทอ่อท่อนามของอันสาวนกหันเป็นลามากบักลายลยอันแล้วเป็นโต๊ะเป็นตังเป็นซ่งนางเครื่องมันไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยทางทรงโอมมันมันยังไม่ได้ไปเบิ้งหอดอันนี้มันอยู่ทางบ้านพ้นใส ผู้สร้างที่ซวยยังพ็กันเบิ้งแล้วก็เจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งหันเป็นเอาเหง้าเข่าไปซวยได้แล้วหันอันนั้นมันเจ้าหน้าที่อยู่ในในพุ่นกขลังไปซวยหันมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งขลังข้ามออกมาหัน เราไปสังปส่งมาแล้วนั่นน่ะไปจิมาพี่กาเราไปสังปส่ง,งมาแล้วผมมาได้วเราเล่ตำนวาที่วันรถซาเริงไลหลมดตุมาโมมาเป็ดไก่บวกเรือแล้วมันอยู่บนนอนเครื่องนุ่งสู่เสื้อผ้าหมดเลยไต้ตวนแท้เด้เนาะ đè tuần bếp tục cây đè ôi nè không má hẳn lao thôi đi thôi tiếp chút hẳn lao nè cắn xá cắn thôi thôi mình thôi thằng nam nhảy nhảy anh lấy má lâu ทางนำ้ำนี่เด็ดทางน้ำเป็นอันนี้ทางน้ำท่านลีนี่แม่นไปแล้วสามสีอันแล้วแล้วก็อันตัวเป็นอันโอ้หอันนี้น well ี่แม่นบักหลายอันเป็นล้อยอันแล้วสามนกน่ะทางห้ำคายเครื่องขอสส่างนั่งโน่คันเด้ไปแล้วโอ้ยเอาตุ้ยเอานี่ทางน้ำแค่ดันไปแล้วคันทางน้ำอันน่าหันคายเครื่องก้อนส่างนก เฮ้ยมาไหนล่ะทีอันนั้นมันล้างเข่าสวยผูกติดอยู่ที่หลังคา่<อ>้น,<อ> <laughs> นี่มิเต่คม้มาเบิ้งสวยเพราะมีสายจางให้ทางแต่มีเงื่อนจักเงื่อนอย่างของมาสวยกันเด้อ

นมันยังตกอยู <ús> Tang ram. Tang ram, oh! oh! ่พูดนะมาทั้งนี่เสียได้บาแล้วโอ้ยนั่นมันตู้ฝาโอ้ี่โอว่นั่นทามกี่เหื่อแม่น่าเฮือนกี่เหื่อ่ะ โอดีแต่เพื่อมาบิดเลยเนาะดีต่เฮื่อมาบิดเลยยังเนี่ยี่บอกกันเขาขึ้นนะยกม่ขึ้นะเากขาขึ้นนะยพอเาดิี่แพันน่ะเขาไม่ฟ้าผมมีอยู่เขาซนมาหลายอยู่แต่ว่าเสรางเหตุกาฝนว่ามันจะไหวปะนี่ องาไป่วเพื่อทหารเนมื่อไหรนาของขวันกฐิของมาแต่ว oh, ่ากระจ้าอเมียนเมื่อทหานี ah ังหลายได้ผกยนกการันเสิบแปดล่ะนอนนน้องเซนาำมดนีอนนี้มันเอาไปช่วยเล็กน้อยนี่นะจะได้มันีขี้ยวดมาเปดการหาเนาะโยนมาเดตีโอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยถืนมาดถืมาดถมาดถอมมา น้ำแห้งที่สุดเออคันพนันบ้นนีมาได้จริงด้อท่นี่มันติดที่นี่มโอ้สวยขอด้วสวยขอด้วห่านอาหารเขาหานี่มุมฟิสฝรั่งยังโอ้ เป็นเพื่อนฝั่งอะไรนี่เพื่อนจับเพื่อนนี้จับอืมนี่จับอันน้องไอ้ปุ้ยลูกเปนน้องไอ้ปุ้มอันอันขายเครื่องเย็นนี่ไนะเออน้องไอ้ปุ้ยอันน่ะลานแม่แถาเซนบัวเนี่ยแถวเซนบัวนี่จับมันมัดตังหนีแยโอ๊ยมามามาโอ้ยเออรวยมาได้คนหนึ่ง

ใครสำคัญเด้ไกตีปะจีนเนี่เราไปยื่ใส่จีนเนี่ยเอาหามนายน้อยยังดูหันแม่นนาน้อยเขายิงดูหันแม่นโอ้ยังสิบปายคนวะ เอนลู้่นี่ด้วนนี้อนอยผู้อิวอับบุกนั้นเอาเ e ็ d อยู่ต่เสนัยว่าโอ้โอ้มาอีกแล้วโอไฟโอไฟโอไฟอันเป็นรู้เป็นห่อยกว่าอันละห้อยกว่าโค้งแล่วะตัวนี้นะลาลมาทิ๊ก มีตน, ة, น captions, oh, yes, oh, people, ียังไม่ได้ออกมาได้จะนำแม้วมาล้ากันนะนี่ไหนนี่ห้องอยวันหาผู้อยู่มันยังมีสิบลายคน ใ่ป่ะคเจ้ามีเงอขี่ยูพัสดุไพ่หนึงบ้าบแมนยังหลายคนมันบ่ยังหลายคนพัสดุไพ่น่าคนตาไปบุได้อีกแล้วเนาะ